สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่องบชน5 Channel นะครับ เช้านี้วันพักผ่อนนะครับ ก็ จะเดินทางไป ทำคลิปนะครับทำคลิปทำคอนเทนต์ ครับผม แถวอยุธยาครับผม โอ้โหสิ่งน่าดูเลยไอ้อ้วน ไม่ใช่คุณอ้วน โฉบซ้ายโฉบขวานะ รถเขาแรงจริงๆ วันนี้นะครับรถไม่ติดนะครับ วิภาวดีรังสิตไม่ติดนะครับวันนี้ ไปได้เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆท่านใด จะออกมา เที่ยวนอกเมืองนะครับนอกกรุงเทพก็ มาได้สบายๆนะครับช่วงนี้รถไม่ค่อยมีครับ วิ่งได้ เรื่อยๆนะครับ ประมาณ100ครับ กฎหมายก็ให้วิ่ง90ประเทศไทย กฎหมายจราจรนะครับความเร็วจำกัดไม่เกิน90กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงครับ ไม่มีหรอกครับ ขนาดผมครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับเนาะ ถ้าจะมาวิ่งแบบ90นี่ก็ มันคงไม่ใช่แหละครับ ไม่รู้นะ ถ้าออกถนน เมื่อไหร่ก็นู่นแล้วครับ ไม่100ก็120นะครับ อันนี้พูดตามตรงๆนะครับพูดตามความเป็นจริงนะครับ กฎหมายไทยถ้าเนาะแก้ไขได้ก็ ว่า120นี่ก็กำลังดีนะครับ120เกิน120นี่ก็ว่ากันไป แต่90นี่ก็มันช้าเกินนะครับ ถ้าตามความคิดของผมนะครับ90เนี่ย90กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันช้านะครับ แต่ความเป็นจริงนะครับถ้าวิ่งใน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าดูไมล์นะครับ90นี่ครับถ้าวิ่ง กิโลหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ตกไปกี่นาที นะครับ กิโลหนึ่งนี่ก็ประมาณ กี่วิ100กิโลเมตร90กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมว่ามันช้าไป90กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอดีแล้วครับถ้าขับไปเชียงใหม่ครับ ไม่ต่ำกว่าค่อนวันนะครับ10กว่าชั่วโมงครับจะถึงหรือเปล่าไม่ถึงผมว่านะ90กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าไปเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยผมว่าเป็นวันๆแน่เลยนะครับถ้าจะเอาความ ตามความเป็นจริงนะครับ ถ้าแบบว่าลองวิ่งดูสิ90กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไปเชียงใหม่เนี่ยหรือไม่ก็ไปเชียงรายเนี่ยมันใช้เวลา กี่ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าแต่ถ้าความตามความเป็นจริงนะครับ ระยะทางไกลขนาดนั้นนะครับถ้าเป็นผมนี่ก็เหยียบอยู่ไม่เกิน120นะครับ แต่ถ้า แบบว่า รีบๆหน่อยก็นู่นแหละครับประมาณ105 104แต่จะไปเชียงใหม่ก็อยู่ประมาณนั้นเลยครับ จะมาวิ่ง90นี่ก็โอ้โหแม่เจ้า ถึงเชียงใหม่พอดีนะครับสลบสไลนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็คุยกัน แก้ง่วงนะครับคุยกันแค่ ตามความคิดนะครับเนาะ แต่ถ้าตามกฎหมายจริงๆนะครับกฎหมายจราจรนะครับ ตามความเป็นจริงก็อยู่นั่นแหละครับ ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ วิ่งไม่เกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถนนหลวงนะครับ หรือไม่ก็มอเตอร์เวย์นะครับ ทางด่วนนะครับทางด่วนก็น่าจะอยู่ประมาณ120นะครับบางช่วง อยู่ที่120ครับผมคุยกัน สบายๆครับ อย่าซีเรียสนะครับคุยไปเรื่อย อย่างว่าแหละทำคลิปทำคอนเทนต์ก็คุยอยู่คนเดียวนี่แหละครับก็ เห็นเพื่อนๆก็คุยกันอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ ครับผม ยังไงก็ ฝากติดตาม ฝาก กด Subscribe กดแชร์ ช่องวชน5 Channel ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ